หนีกลับบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทางเดินตรงนี้มีให้เดินนะชอบไม่เดินนะจ๊ะชอบจะเดินตรงนี้ค่ะทุกคน เดินคนเดินจนแบบว่าหญ้าตายหมดเลยนะคะ ถึงว่าเนาะเขาบอกว่าเท้ามนุษย์เราเป็นเท้าที่ร้อนนะคะ เดินไปตรงไหนคือหญ้าก็ตายนะคะ ของตายหญ้าตายอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงไม่ให้พระออกบิณฑบาตตอนที่มีข้าวอะ <laughs> หน้าเข้าพรรษาหรือว่าออกพรรษานั่นนะคะ มันก็จะมีประวัติการมาเนาะนี่นะคะ ใต้สะพานนี่ทุกคนชอบลอดใต้สะพานอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะมีทางตรงนี้ค่ะ ที่ว่าไปปักกะพรเดินตอนนั้นเดินกับพิธีไปฝั่งนี้นะคะ เดินตรงนี้ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นทางขึ้นเขาลงข้างหลังบ้านช่อเลยนะคะ ช่อก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ดอกฟันสิงโตเต็มไปหมดเลยทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย ผู้ชายมอง <laughs> ผู้ชายบนสะพานมอง <laughs> ว่าจะให้ดูใกล้ๆไม่กล้าให้ดูละเขิน <laughs> ฟันสิงโตนะคะ บางอันก็คือเขาออกก่อนนะเนาะแล้วทีเนี้ยพอเขาแก่ปุ๊บน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน น้องก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะติดอ้ายไปแล้ว แล้วมันก็จะติดกับเสื้อผ้าเราอะค่ะ อันนี้ยังไม่แก่ นี่ ตึกที่ทำงานช่อนะคะ สวยไหม <laughs> ตอนนี้เขาปิดถนนนะคะ เพราะว่าเขาทำถนนทุกคน ก็จะทำถนนตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ปิดถนนอยู่ไม่ให้คนเข้าคนออกนะคะ น่าจะมีอุบัติเหตุแหละ ไม่งั้นรถไม่ติดแบบนี้หรอกค่ะทุกคน ดีช่อก็จะไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเขา ตรงโน้น ติดยาวเลยค่ะทุกคน โน่นนะคะ น่าจะอุบัติเหตุแหละ หวังว่าจะไม่รุนแรงนะคะ เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละ มีอุบัติเหตุที่ว่าคุณยายเดินข้ามถนนแล้วโดนรถบัสชนนะคะ เสียชีวิตนะทุกคน พอได้เห็นข่าวแล้วก็ใจมันก็หวิวอะเนาะ คือคุณยายก็ผิด เพราะว่าคุณยายไม่ได้ไปข้ามตรงทางม้าลายนะคะ คุณยายไปข้ามไม่ข้ามถนนอะไม่มันไม่ใช่เป็นทางม้าลายนะคะ ทุกคน ก็เลยได้โดนรถชนนะคะ แต่มันก็ไม่ไกลจากทางม้าลาย <laughs> ก็นั่นแหละ พอเห็นข่าวแล้วก็สงสารนะคะ ทุกคน นี่อุบัติเหตุตรงนี้นะคะ รถติดยาวเลยดูเลย โทษนะคะ โอ้ลมแรงมากอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นของช่อนะคะ ทุกคนที่ติดตามช่ออาจจะเห็นแล้วล่ะว่าช่อเคยให้เห็นคลิปตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปแต่ว่าวันนี้จะไม่ให้เห็นนะคะแต่นี้จะเป็นทางลัดของช่ออีกทางหนึ่งนะคะ เวลาช่อเดินคนเดียวนะคะ เพราะว่าพาพี่ทิพย์มาตรงนี้ไม่ได้ เวลาแกมาตรงนี้ปุ๊บแกจะต้องเดินลงไปอีกเพื่อที่จะไปให้ถึงป้ายรถเมล์ก็เลยพาแกเดินอีกมุมนึงอีกซอยหนึ่งนะคะ สวยจุง อันนี้ช่อขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ เดินขึ้นมาจากเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสวนหย่อมให้คนวิ่งให้คนออกกำลังกายนะคะ แล้วข้างบนเขานี้ก็จะเป็นเขาที่ทุกคนก็เคยเห็นที่ติดตามช่อนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนค่ะทุกคน พ่อแม่ก็จะมารับลูกๆแล้วนะคะ ช่อก็กำลังจะถึงบ้าน <laughs> ตรงนี้สำหรับช่อนะ มันคด เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเร็วนะคะ ทุกคนมันใช้เวลาไม่นานในการที่เดินนะคะ บ้านช่อก็สามารถไปตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไปตรงนี้หรือว่าตรงเลี้ยวเข้าไปเลี้ยว ซ้ายตรงนี้ ก็จะถึงบ้านเหมือนกัน <laughs> ส่วนมากช่อจะไปตรงนะคะ จะไม่ค่อยไปเลี้ยวตรงนี้เพราะว่าเนาะถ้าไปตรงนี้แล้วก็คือเข้าซอยเลยมันจะไม่ค่อยมีรถอะค่ะทุกคน ก็ไปถึงหลังบ้านช่อเลยนี่ก็มีเดินไปตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ไปได้ ตรงนี้ก็ไปได้ แต่ว่าส่วนมากช่อจะเลือกไปตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าทางถนนของนักเรียนเขาจะขับรถไม่ถึง30กิโลไอ้30ไอเขาจะเหยียบไม่ถึง30นะคะ เขาจะปั่นเหมือนจักรยานทุกคน และตรงโน้นนะคะ ชี้คุณยาย <laughs> ตรงโน้นที่เป็นรั้วนะ ก็จะเป็นเด็กน้อยอนุบาลที่ไม่ถึง3 ขวบนะคะ แค่แม่แม่เอามาฝากให้ลูกมาเล่นนะคะ เขาแค่มาฝากให้พี่เลี้ยงดู อันนี้นะคะ จะเป็นโรงเรียนดอกกิจนะคะ ทุกคน นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโรงเรียนประถมแล้วนะคะ นี่ถึงแล้ว <laughs> หนีกลับบ้านก่อนใครอีกแล้วนะคะทำงานเร็วกลับบ้านเร็วได้จ่ายตังก็เลิศนะ มันแล้วแต่ความสามารถของคนเราเนาะโอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนเด้อใครนะคะที่เข้ามา อย่าลืม <laughs> เหมือนกำลังขู่เพื่อนเลย ใครที่มาเยี่ยมบ้านช่อเดี๋ยวช่อกลับไปเยี่ยมบ้านเหมือนเดิมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ ไปแล้ว